เราถูกทำให้โดดเดี่ยวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ เกิดจากความ ตั้งใจหรือเจตนาของระบบ ที่ต้องการที่จะทำให้คนรู้สึกโดดเดี่ยวให้มากที่สุด ซึ่ง สิ่งที่ระบบทำกับเรา อันแรกก็คือการแยก ลูกออกจากพ่อแม่ โดยใช้คำว่าโรงเรียนเป็นเครื่องมือ เพื่อแยกลูกออกจากพ่อแม่ เอาลูก ที่เพิ่งเกิดมาอายุยังไม่ เท่าไหร่เลย2 ปี ก็ถูกแยกออกจากพ่อแม่แล้ว เพื่อให้พ่อแม่ได้ไปทำงาน และเขาก็จะทำให้เรารู้สึกว่าพ่อแม่จะต้องทำมาหากิน แล้วก็ลูกต้องไปเรียนหนังสือ ต้องไปเข้า สถานเลี้ยงเด็ก นี่คือการ พรากลูกออกจากพ่อแม่ในช่วงแรก จากนั้น พ่อแม่กับลูกก็จะห่างเหินกันเรื่อยๆ เราอาจจะเจอหน้ากันแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ตอนเย็นกลับมาทุกคนก็จะเหนื่อย ในตอนเย็น ก็จะไม่มีเวลาได้เล่นกันไม่มีเวลาได้สนิทสนมกันกินข้าวแล้วก็รีบนอน นอนตื่นขึ้นมาก็ต้องรีบไปโรงเรียน พ่อแม่ก็ต้องรีบไปทำงาน ไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลย นี่คือสิ่งแรกที่ทำให้เราถูกแบ่งแยกออกจาก พ่อแม่ จากนั้น ในระบบโรงเรียน ก็ ไม่ส่งเสริมให้เราทำอะไรด้วยกัน ไม่ส่งเสริมให้เรา รู้จักการอยู่ร่วมกัน ส่วนมากก็คือจะเน้นการแข่งขัน การ ประกวดแข่งขันนั่นคือ การฝึกให้คน แย่งชิงและก็ต่อสู้กันและกัน จนกระทั่ง โตขึ้นมาไปทำงานเราก็ต้องไปแข่งขันกันทำงาน ว่าใครจะประจบสอพลอเก่งใครทำงานเก่ง ก็จะ ได้ผลตอบแทน ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของการเชื่อมต่อ ไม่มีเรื่องของการ เกื้อหนุนผูกพันกันจริงๆเป็นเรื่องของ ตัวเองเป็นหลัก นั่นคือการฝึกแบ่งแยกและภายในตัวของเราเองเนี่ย เราก็ถูกฝึก ให้แยกออกจากตัวเองด้วยเช่นกัน เราจะไม่ค่อยคิดถึง ใจ ภายในของเรา และเราในขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้สึกถึง ร่างกายของเรามากนัก เราจะแบ่งแยกใจกับกายออกจากกันอย่างสิ้นเชิง คนจำนวนมาก ก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับตัวเองเลย กินอะไรก็ได้ เพื่อให้ท้องอิ่มและจะได้รีบไปทำงาน แต่ไม่ได้คิดถึงว่าสิ่งที่เรากินเนี่ย มีสารอาหารพอไหม มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยไหม เราไม่เคยตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้กับตัวเองมากนัก โดยเฉพาะภายในของเราเรายิ่งไม่มีเวลาคิดถึง ภายในของเราเลยว่า จิตวิญญาณของเราต้องการอะไร ชีวิตเราต้องการอะไรจริงๆ เราไม่ได้มีเวลาคิดถึงเรื่องนั้น เรามีเวลาแค่ ต้องรีบไปทำงาน ต้องรีบแต่งตัว ต้องเร่งรีบ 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 อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรา โดดเดี่ยว รู้สึกเหงา รู้สึกว่างเปล่าเป็นอย่างมากในชีวิตจริงของเรา เราถูกแบ่งแยก จากทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เราไม่มีความผูกพันกับอะไรเลย ไม่มีความผูกพันกับตัวเอง ไม่มีความผูกพันกับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง ไม่มีความผูกพันกับธรรมชาติรอบตัว เรามีแต่ เป้าหมาย คือการทำงานหาเงิน ทำงานหาเงิน แต่ยิ่งหายิ่งไม่ได้ แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าทำไมเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ ทำไมเรายังหาเหมือนเดิม ทำไมเราจึง ทำทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้ นี่คือ ระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ด้วยกันเอง และเราก็ อยู่ในสภาพที่ เดินเข้าสู่ทางตัน เดินเข้าสู่หน้าผา เราไม่รู้จะไปไหนต่อ วันนี้คนทุกคนทำงานหนักมาก แล้วก็ โดดเดี่ยว เหงา รู้สึกไม่มั่นคง ยิ่งทำงาน ยิ่งมีเงิน ยิ่งมีของมาก แต่ยิ่งกลับรู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกไม่รู้จักตัวเองมากขึ้นมากขึ้น จึงทำให้ เป็นชีวิตที่ ไม่มีความหมายสำหรับคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้อง กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่ง การเชื่อมต่อกันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเรา เชื่อมต่อใจกับกายเข้าหากันว่าเรากลับมามองภายในลึกๆของเราดูซิว่าจริงๆแล้ว ภายในลึกๆของเราจิตวิญญาณของเราเนี่ยเราต้องการอะไร เรามีความ เพลิดเพลินกับอะไรจริงๆแล้วก็มองดูที่ร่างกายของเราว่าเราต้องการอาหารประเภทไหน เราต้องการอะไรบ้างเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดี จากนั้นเราก็ควรจะเชื่อมต่อเรากับธรรมชาติ รอบตัวเราแล้วก็เชื่อมต่อเราเองเนี่ยกับคนอื่นๆด้วย เพราะว่า เรารู้สึกเหงารู้สึก โดดเดี่ยวมายาวนานเกินไป จนเราคุ้นเคยกับมันแต่ลึกๆแล้วเรายังโหยหามันอยู่ ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันการเชื่อมต่อกันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การรู้จัก ที่จะมีเพื่อนมีคนที่ คุยได้ มีคนที่เปิดใจได้ได้คุยได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือได้เกื้อกูลกันและกัน การเชื่อมต่อกันคือการเชื่อมเพื่อที่จะช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เป็นแค่ เชื่อมเพื่อที่จะไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่นเท่านั้นอันนั้นคือชีวิตในโลกปัจจุบัน ซึ่งมันแห้งผากมันน่าเบื่อหน่ายมาก การรู้จักกันเพื่อที่จะไปเอาจากกันและกันเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆ อย่าง ในหลายๆที่เราก็จะเห็นชัดเจน แม้แต่ ในระดับโลกเราก็เห็นประธานาธิบดีทรัมป์ก็พยายามที่จะ เอาจากคนอื่นให้มากที่สุดได้ยังไงชีวิตอย่างนี้มันจะมีความสุขได้ยังไง ชีวิตอย่างนี้มันจะมีความหมายอะไรก็คือการแย่งกันสู้กันเหนื่อยแล้วก็ตาย แค่นั้นเหรออันนี้คือสิ่งที่ เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่านี้เราควรจะเพลิดเพลินกับชีวิตในมิติต่างๆที่มากกว่านี้การเชื่อมต่อกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเชื่อมต่อเรากับเราเชื่อมต่อเรากับคนอื่นเชื่อมต่อเรากับธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกในยุคของเราเพื่อที่จะอยู่อย่างสมดุลอยู่ตาม กระแสของธรรมชาติไม่ได้อยู่ตามกระแสของ อารมณ์ไม่ได้อยู่ในกระแสของสังคมที่ ต้องการจะเอาเปรียบเราทำร้ายเราแล้วก็กลืนกินชีวิตเรา ดังนั้น การเชื่อมต่อกันคือหัวใจสำคัญในยุคปัจจุบันวันนี้เราก็พยายามที่จะเชื่อมต่อกับกลุ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆในประเทศเพื่อนบ้านเรา จะไปเชื่อมต่อกับพี่น้องชาวลาว ที่เวียงจันทร์ด้านนอกของเวียงจันทร์ที่สวนพรหมโลกออร์แกนิกฟาร์ม พรหมโลกออร์แกนิกฟาร์มเป็นสวนเล็กๆสวนหนึ่ง ซึ่ง ผมจะ มีคอร์ส การเก็บเมล็ดพันธุ์สั้นๆ ที่นั่นและก็การปลูกผักการทำสวนที่หลากหลาย ซึ่งใครที่อยู่เมืองลาว อยากจะมาร่วม ก็อยากให้ติดต่อไปที่สวนพรหมโลกจะได้เจอกันครับใครที่อยู่เมืองลาวมา เล่นกันมาสนุกกันมาเรียนรู้การเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยกันผมคิดว่ามันจะสนุกมากฉะนั้น ก็เจอกันวันที่ 6 7 มิถุนาครับ 6-7 มิถุนา ปีนี้ครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยอีกเดือนหน้านี้เอง ฉะนั้นใครที่อยู่เมืองลาวก็เจอกันที่นั่นได้